ก็โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Free Flow CH กันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะเราจะมาเล่น Dragonball Legends นะครับผมในโหมด PVP เช่นเคยนะครับด้วยโกฮังเซนไคเจ็ดนะผมเป็นธีมหลักของคลิปนี้นะครับ จะเป็นไงนะครับผมเดี๋ยวจะต้อง รอดูนะครับผมว่าเซนไคเจ็ดของเราจะโหดขนาดไหนนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็เกิดการรบกวนขึ้นซึ่งผมก็เลยต้องอัดใหม่อีกรอบนะครับ เฮ้อเศร้าเหมือนกันนะครับ เสียงรถเสียงอะไรขออภัยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูเอ่อดูทีมผมแล้วก็ตัดเข้าไปในเกมเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลากันแล้วก็คุยกันในเกมแทนนะครับผม คลิปจะได้ไม่ยาวด้วยนะครับ บางคลิปนี่สิบห้านาทีเลยทุกคนจะดูกันได้ไหม เนาะ นี่นะผม เออไม่ ไม่ใช่ เฮ้ย จีมเขาแจกอะไรอีกปะ ไม่นะครับ นึกว่าจีมเขาแจก คุณโทชินี่ใจร้ายมากเลยนะ นี่นะผม ทีมผมจะประมาณนี้นะผม มีโกคูบันเกะเซนไคเจ็ด โกฮังเซนไคเจ็ดนะครับผม โกคูยูไอหกดาวนะครับผม โกเทนสามดาว โกฮังตายเกิดสองดาว แล้วก็โกฮังแปลงร่างซุปเปอร์ไซย่าสอง อีกสองดาวนะครับผมเข้าไปที่ PVP กันเลย แล้วก็ตัดเลยนะผม เดี๋ยวเข้าตัดไปที่การแข่งขันเลยนะครับ ไป นี่นะครับผม ฝั่งนู้นเอามาเป็นเบจิโต้ แล้วก็เอาเป็นโกคูแบ็กมานะครับผม อะไรเนี่ย คอมโบไม่เท่เลย ใช้สเต็ป ชาร์จไป กูแรงเนี่ย กูแรงเนี่ยทำไปเล่นไป กูโคตรแรงอะ แปลงร่างเลย ฝั่งนู้นจะ เปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับผม ยิงไป เย้ เบามากเลยอะ พลาด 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณที่ไม่ให้เปลี่ยนตัวนะครับ ใจดีจังๆเลยอะ โหโคตรใจดีอะไม่ให้ผมเปลี่ยนตัว <laughs> เมื่อกี้ก็นึกว่าจะโดนละ ผมชอบต่อยสุดมือบ่อยมากเลย ต่อยสุดมือทุกรอบเลยนะครับ อ่า โอเค เราไม่โดนครับ ต่อย ยิงยิง โอ้หลบหลบหลบ แล้วโดนจับหัว ยิงใส่หน้า ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ปึ๊บ side step ปึ๊บ side step ปึ๊บ Rising Rush ไม่งั้นไม่ตายนะครับ น่า ยิงเข้าไป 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 ว้าเสียงรถโคตรดังนะครับ ปล่อยนี่ตายดีกว่า โอ้การ์ดอาร์ตใบเดียวคือแบบโคตรแรงนะครับ รู้จักสิทธิ์ใครเจ็ดไปน้อง เอาเอาอะไรของเองนี่เอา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 ไออย่างวะ <laughs> โอเค จบ Legendary Finish ด้วยนะครับ อยู่ดีๆบไลซิ่งรัดใส่บ้าหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับ จบสวยไป ไปต่อกันที่แมตช์ที่สองเลยนะครับผม ไป เจอเป็น ยู แอล นะครับผม อันตราโกคูนั่นเอง แล้วก็เป็นโกจิต้านะครับผม แล้วก็เป็นซุปเปอร์ไซย่าสี่ เอ้ยซุปเปอร์ไซย่าสี่บ้าอะไรไม่ใช่นะครับผม อุ้ย นั่นไงว่าละ เยอะ <laughs> ทำไรอ่ะ <laughs> โกคูยูไอเจอโกจิต้าไม่ได้นะผม โคตรโหดเลยนะสำหรับโกจิต้ายิงทีแบบหน้าสั่นอ่ะโหเบาอ่ะ ต้องแปลงร่างมึงเนี้ย เมื่อกี้รอจังหวะจะพลาด โอเคได้อยู่อะดะบุยอะบุยอะบุยอะบุยเฮ้ยเฮ้ยไปแมวโบบาโบบาเบงอืชไทเต็บบาสอาร์ตครับผม แล้วก็ต่อแล้วปึ๊บเข้าไปไรซึ่งรัด อืม อืม ไม่ต้องเดาเก่งนะ ขอร้อง เออ ผมว่ามันมันไม่น่ากล้าใช้ Rising Rush ใส่ผมนะครับ เพราะว่าผมมีสองชีวิต ผมผมว่ามัน อุ๊ยเฮียรอดเฉย รอดเฉย ไหลกระแทก หลบดิตายซะไอ้หนู เฮ้ย เฮ้ยปากฮา รอดได้ไงวะ โอเคโดนเต็มๆแน่นอน เฮ้ย เกินไปละ ไปโดนซะ มันมีความหน่วงนิดนึงนะ แต่ก็โอเคเล่นได้อยู่ไป เอ้ากดยอมเลย โอ้อะไรวะ จี จีครับผม ไปต่อกันที่แมตช์ที่สามกันเลยนะครับผม น่าจะเล่นได้ทีสี่แมตช์เลยแหละนะครับผมถ้าถ้าตัดแบบไปเจอแบบฉากต่อสู้เลยอะไรเงี้ยนะครับผมไป เจอเป็นทีมฟิวชั่นนะครับผมคือผมเห็นเป็นโกจิต้าด้วยแหละแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่เอาโกจิต้ามานะครับผมโกจิต้าสี่นะ แรงชิบหาย หลบไป เอาโดนดิอย่างเงี้ยเอาเอาโดนดิเอา โคตรแรงนะเอา เกินไปดูถูก ยู ไอ กูเกินไปหกดาวนะไอ้น้อง เอาเจ็บนะเจ็บนะเอา เอ้ยหายไปครึ่งหลอด ยิงไป ยิงซ้ำเข้าไป ทำไมไม่หลบวะ <laughs> โอเคเปลี่ยนตัว กูแรงมากเลยอะ โกเทน เดี๋ยวมึงตายเอ้ยเบาอยู่ งานเข้าแล้วไม่มีตัวเปลี่ยน โอ้ยตายแน่เลย โดนว่ะ ตายแน่เลย เรียบร้อย โอ้ยพลาด อ้าวตายเฉย โอเคได้อยู่ โอ้ยมีความหน่วงโอ้โหพลาด ต้องปล่อยกูเทนตายวะ กูเทนตายคุ้มกว่าครับ โอ้โหชิบหายละ เดาถูกก็ดีไป เฮ้ยถูกเว้ย อะไรวะ แต่เลือดเหลือแค่หนึ่งอ่ะ มันก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับผม ไปต่อยอีกไม้หนึ่งเนาะ แพ้ก็ พลาดอะไรง่ายๆมากเลยครับ ขอโทษด้วยครับ เป็นโบลี่กุจิต้าซามัสหน้าเน่านะครับ ฉลาดนะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก แปลงร่างเบลดอะ มาถึงกูได้แปลงร่างเลยดีได้ปะ <laughs> มาดูกันว่าตอนนี้ผมจะแพ้อีกไหมนะครับ สามารถแรงมาก โอ้ย เก่งบ้าอะไรให้มันมีที่พงที่พักของเถอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันจะเริ่มร้อนๆแล้ว แพ้เนี่ย เฮ้อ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  รอหลบไปดิ โอ้ รอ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  อ่า โอ้ยแพ้ โอ้แพ้สองเลยว่ะ ขอโทษนะพลาดอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ย ประมาณนี้เนาะสำหรับ เซนไคนะครับผม เจอคนโหดมากนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม คือถามว่าทำไมผมถึงไม่อัพคลิปลงนะครับ บอกไว้ตรงนี้เลยว่าผมขี้เกียจตัดต่อคลิปนะครับผม รวมถึงช่วงนี้ผมมีสอบปลายภาคด้วยนะครับ ก็ใกล้ปิดเทอมแบบจริงจังละ ปิดเทอมแบบปิดเทอมจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะพยายามอัพคลิปลงเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่า พูดไว้เลยว่าผมขี้เกียจตัดต่อคลิปนะครับ ประมาณนี้เนาะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม เจอกันในคลิปต่อไป